ร่วมสนับสนุนโดย
ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก บุกโซเชียลจริงจังสำหรับสาวหล่อเสียงหวานนัท มาลิสา ล่าสุดขยันไลฟ์โชว์ลูกคอผ่านโซเชียลให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันแทบทุกวันค่ะทำเอาได้ฐานแฟนคลับเพิ่มเพียบ
ไลฟ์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  ไลฟ์บ่อยค่ะช่วงนี้ก็หลักๆแล้วจะจะเอ่อลุยออนไลน์เต็มตัวค่ะตอนนี้เวลาหนูทำอ่ะหนูค่อนข้างมี step นะเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้ามันทำแบบไม่มี step อ่ะ
ค่ะ
เวลาทำเวลาทำงานนะคะมันจะเขาเรียกว่ามันมันจะไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะก็พอจะทำมันก็ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่เราเรียนได้เต็มที่แล้วในเป็นเป็นตามเป้าที่เราวางไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในช่วงเวลา
อืม อืม อืม
เราจะลุยออนไลน์ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจังหวะที่ดีนะส่วนตัวหนูมองตอนนี้ค่ะก็เลยมีโอกาสได้เอ่อลงมือทำเกี่ยวกับด้านออนไลน์ด้านเอ่อไลฟ์อะไรด้านเนี้ยด้านนี้ค่ะเยอะขึ้นก็ไลฟ์ตอนนี้หลักๆจะเป็น
อืม
เอ่อ Facebook ค่ะกับ
อะฮะ
TikTok Facebook อะค่ะคือหลังๆเนี่ยคนดูเยอะค่ะเยอะกว่าเดิมกว่าหนูเป็นนักร้องอีกนะคะหนูค่อนข้างรู้สึกว่า
ค่ะ
มัน มันดีอะเรารู้สึกแบบภูมิใจกับงานที่เราทำอะไรเงี้ยคนดูนะปัจจุบันค่ะซึ่งก็เพิ่งจะมาดีนะเพิ่งจะมาดีตอนต้นปีนะ อ่าจากปกติสมมติหนูเปรียบเทียบง่ายๆเลยตอนสมัยหนูเป็นนักร้องแรกๆอะไรอย่างเงี้ยคนกำลังฮืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่งได้ตำแหน่งอะไรสมัยนั้นเนี่ยเวลาหนูไลฟ์ก็ยังเก่ง
อะฮะ
สองร้อยสามร้อยตอนนี้บางวันมาช่วงบูมบูมต้นประมาณต้นเดือนมีหกพันค่ะคนที่เขาอ่าดู TikTok แล้วเนี่ยเขาก็ตามมาที่เพจก็มีบางคนดูที่เพจแล้วก็ไปตามที่ TikTok ก็มีคือตอนนี้หนูรู้สึกว่าแฟนเพลงเนี่ยหลากหลายมากขึ้นไอสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จมากที่สุดอ่ะมันคนที่ดูเท่านี้ไม่เคยไม่เคยมีมาก่อนซึ่งกับกับถ้าเกิดศิลปินเบอร์ใหญ่ๆเขาก็อาจจะโอ้ย
อืม
แค่นี้ อาจจะน้อยสำหรับเขาอะไรเงี้ยแต่สำหรับหนูมันเยอะเพราะว่า ตั้งแต่ที่หนูเป็นนักร้องมาหนูไม่เคยมีคนมาดูไลฟ์สดของหนูเยอะเท่านี้มาก่อน
ไปคอนเสิร์ตจริง ๆเราก็ไม่ได้มีคนดูเยอะถึงแบบ
อืม
หกเจ็ดพัน อะไรแบบนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วก็เหมือนไลฟ์บางบางอันอ่ะมันจะมีในหน้า Facebook ของ เพจของ เอ่อบางไลฟ์คนดูย้อนหลังเป็นหลัก
อืม
หลัก ก็เลยรู้สึกว่าคือหนูรู้สึกว่าค่อนข้างค่อนข้างใหม่ ค่อยๆกระเถิบอะที่แบบว่าปีสองปีแล้วเป็นหมื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยคนติดตามเป็นหมื่นแต่ตอนนี้ล่าสุดนี่เพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาก็อ่าทะลุสองล้าน
อืม อืม
โอ้โห เป็นปลื้มแทนจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากฟังลูกคอสดๆ จากสาวหล่อคนนี้อย่าลืมไปกดติดตามทั้งแฟนเพจและ TikTok รอไว้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย